ใครครับผมสุดใจส่งทั่วไทยรายงานตัว ยามเย็นครับ แต่วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเที่ยวอ้อยของใคร <laughs> เหมือนเดิมครับ ตามมาครับว่าอ้อยของใคร เราไปทำความรู้จักกับเจ้าของอ้อยก่อนครับครับตามมาครับ <laughs> จ้าจ้าจ้า อันนี้พี่ใช่เจ้าของอ้อยไหมครับ
ครับผม
ครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
อันนี้พี่ชื่ออะไรแนะนำชื่อหน่อยครับ
ชื่อเป๊ะครับ
ชื่อแปะแล้วที่นี่ที่ไหนครับ
ธาตุทองครับ
ตาทองอำเภอ
อำเภอบ่อทองครับ
จังหวัด
จังหวัดชลบุรี
ครับผมแล้วอันนี้ คุณแปะ
ครับ
ปลูกอ้อย
ครับ
คุณแปะรู้จักโสมแดงนี่ใครเป็นคนแนะนำครับ
คนติดครับ
อ๋อคุณติ๊กแล้วอันนี้อ้อยตรงเนี้ย เนื้อที่มันกี่ไร่ครับ
2 ไร่กว่าๆครับ
2 ไร่กว่าๆ
ครับ
แล้วปีที่แล้วใช่ไหม
ครับ
อันเนี้ย2 ไร่กว่าเนี่ยคุณแปะฉีดโสมแดงไป กี่ขวดครับ
ไม่ถึงขวดครับ
ไม่ถึงขวดเอ้าแล้วปุ๋ยนี่ใส่
ใส่ขี้ไก่คนเดียวครับ
ขี้ไก่แล้วปุ๋ยไม่ได้ใส่ไหม
ครับ ไม่ได้ใส่ครับ
โอ้โหพี่น้องเกษตรกรครับ ผมมาทึ่งนะครับอันนี้เกษตรกรก็พูดเองนะครับ ฉีดโสมแดงไปกี่ครั้งครับ
3 ครั้งครับ
3 ครั้ง
ครับ
แล้วใส่ขี้ไก่นี่ใส่เต็มร้อยไหม
ไม่เต็มครับ
ไม่เต็มร้อย
ครับ
แล้วเนื้อที่ตรงนี้2 ไร่เท่าไหร่ครับ
ประมาณ2 ไร่ 1 งานครับ
2 ไร่ 1 งานเดี๋ยวกวางจากปากคุณแปะนะครับ อันนี้คุณแปะ2 ไร่ 1 งานเนี่ยคุณแปะตัดอ้อยไปได้กี่ตันครับ
36 ตันครับ
โอ้ <laughs> 2 ไร่กับอะไรนะ
2 ไร่
2 ไร่กับ
1 งาน
2 ไร่กับ1 งาน
ครับ
ตัดอ้อยได้36 ตัน
ครับ
36 ตันแล้วผมอยากทราบว่าน้ำ คุณแป๊ะเอาโสมแดงนี้มาฉีดกับอ้อย
ครับ
แล้วเข้าหีบนี่น้ำตาลวัดได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
12% ครับ
12%
ครับ
12% นี่ก็คือ ยันเก
ครับ
ยันเกเอานี้สรุปไม่ง่ายอ้อยที่ตัดไป
ครับ
ระหว่างอ้อยของคุณแป๊ะ
ครับ
กับอ้อยเพื่อนบ้าน
ครับ
พอไปส่งที่โรงน้ำตาลแล้วความหวานเนี่ยของเจ๊แป๊ะได้ยังไงครับ
ผมได้ตันพันกว่าครับ
ครับแล้ว
1,100
1,100
ครับ
แล้วเพื่อนบ้าน
ได้800ครับ
แปด <laughs>
ยอด
โอ้สุดยอดไหมครับ
ครับ
โอ้โสมแดงของเราสุดยอดจริงครับช่วยเกษตรกรได้ลดต้นทุนจริงๆครับอันนี้คำยืนยันจากเจ๊แป๊ะนะครับอันนี้รู้จักกันมาประมาณน่าจะ3 ปีนะ
ครับผม
ก็3 ปีแล้วครับอันนี้ซีกันเลยครับก็เจ๊แป๊ะ
ครับ
ผมอยากจะให้เจ๊แป๊ะนะ
ครับผม
ให้คำยืนยันกับเกษตรกรว่าใช้โสมแดงแล้วมันประหยัดต้นทุนยังไงได้ผลผลิตดียังไงครับสักเล็กน้อยครับนี่ครับมองกล้องเลยครับกล้อง
ครับ ถ้าผมฉีดโสมแดงเข้าไปครับ เดี๋ยวอีก7 วันดูรากครับมันจะจุ่มลง
อ๋อราก
ครับ
อ๋อเดี๋ยวโทษนะครับมาดูอ๋อถ้าฉีดโสมแดงนี่รากมันจะออกอย่างนี้ไหม
ครับตรงนี้มันจะลง
อ๋อ
จะมีรากออกที่ขาสีแดงหมดเลย
ครับ
ตรงตอนนี้ยังไม่มีอีก 7 วันมาดูใหม่
ครับ ครับ
รากจะลง
อ๋อเพราะอันนี้ครับก็โทษทีนะครับเพราะ
เพิ่งฉีด
เยแปะปีที่แล้วฉีด โสมแดงไป3 ครั้งเขาจะรู้เลยว่าอ้อยเนี่ย มันจะแตกรากข้างบนเนี่ยลงดินแต่ปีนี้ อันนี้อ้อยตอสองใช่ไหม
ครับตสอบ
ทำไมอ้อยถึงไม่มีเพราะ เขาทำเบอร์ผมหาย ติดต่อผมไม่ได้ เขาก็จะบ้าอยู่แล้วเนี่ยพอดีผมมาพอดีวันนั้น ก็ได้ผลโอ้โหแกก็ได้มีโอกาสเอามาฉีดไอ้อันนี้คุณแป๊ะเพิ่งจะฉีดไปกี่วันครับ
3 วันครับ
3 วันเที่ยวนี้นะ
ครับผม
แล้ว อ้อยที่งามอย่างเงี้ย คุณแป๊ะใส่ปุ๋ยบ้างไหมครับ
ไม่เคยใส่
ไม่เคยใส่เลย
ครับฉีดแต่ปีกาย
มีตั้งแต่ปีกาย
ครับ
แล้วปีนี้มาฉีดโสมแดง
ครับ3 วัน
3 วันเพิ่งฉีดได้3 วันเลยนะ
ครับ
แล้วปุ๋ยเม็ดใส่ไป
เพิ่งใส่2 วันปุ๋ยเม็ด
ใส่ไป2 วันนี้ใส่ไปกี่ลูกครับ
ครับ ลูกครึ่งครับ
ครับ ตาแม่บอกเที่ยวที่แล้วขี้ไก่อย่างเดียวครับใส่ก็พอได้ใส่ขี้ไก่ไม่เต็มร้อยครับฉีดโสมแดงควิกอะมิโนนี่ครับนี่ตัวนี้ครับเอาตาแป๊ะถือนะครับชัดเจนครับเนี่ยตาแป๊ะฉีดไป3 เที่ยวแล้วอันนี้ อ้อยที่ปลูก2 ไร่กับ1 งาน
ครับ
แล้วตัดไป36 ตัน
ครับ
ความหวานคือ12คุณบริษัทพอลีน่าเน็ตเวิร์กที่ผลิตโสมแดงมาเพื่อให้เกษตรกรได้ลดต้นทุนตัวจริงครับ โรตาเน่ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีโสมแดงรู้จักไม่รู้จนโอ้โห เยี่ยม